ยิ่งใหญ่สุดอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อเจ้าหลวงพ่อบัวหล่อเทียนเข้าพรรษาณวัดหลวงสิริบูรณารามตำบลสัพยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันอังคารที่หนึ่งและวันพุธที่สองสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำและวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดมหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน วันอังคารที่หนึ่งสิงหาคมตรงกับวันอาสาฬหบูชาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ปริตวานะเม
พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ งานในภาคกลางคืน
เฮฮัชชา แสดงแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกพระเอกติดดาวคณะวาวกังวาน
รัก บอกแฟนๆที่นั่งดู เสียงสาร ถูกครู บังคับ สิ้นความเลื่อมใส กระสายกระสับมาความผิด ยอมรับ มิได้รู้
ปะทะภาพยนตร์จอยักษ์ วันพุธที่สองสิงหาคมตรงกับวันเข้าพรรษาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายพระตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เวลา สิบสองนาฬิกาทอดพระป่าสามัคคีชมลิเกในภาคกลางวันลิเกพระเอกติดดาวคณะวาวกังวาน งานในภาคกลางคืนชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกพระเอกติดดาวคณะวาวกังวาน
แต่เดี๋ยวนี้ลิเกนั้นพัฒนา ให้ก้าวหน้าอยู่เป็นนิจติดใจ นะ
ปะทะสุดยอดรำวงย้อนยุคคณะเคทีแบนโดยลุงใหญ่สตาร์นิว
พี่ก็ไม่ควงไม่หลงพี่ก็ไม่มา มารำเลยกับพี่ในนาลีลาแล้วไปตามเสียงกลอง เฮ้ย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  เฮ้ย ที่รักจ๋าขอเสียงอีกทีแล้ว
เปิดจองร้านค้าในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ติดต่อได้ที่คุณตุ๋ยโทร ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สี่ เก้า สนับสนุนการจัดงานโดย คุณจักรพันธ์ตันติเสรีรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลสัพยา และคุณอิทธิพลเสือน้อย นายกเทศมนตรีตำบลเจ้าพระยาอย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบาย วันอังคารที่หนึ่งและวันพุธที่สองสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทอง หลวงพ่อเจ้า หลวงพ่อบัว หล่อเทียนเข้าพรรษา ณ วัดหลวงสิริบูรณาราม ตำบลสัพยา อำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาท
บ้านเราท้องนาเช้าขึ้นมาออกทุ่งใจที่คิดหมายมุ่งลงแขกนา ตั้งใจ เอาไว้ว่าเสร็จหน้านาแล้วพาเที่ยวงานวัดข้างบ้านมีงานประจำปี หนุ่มสาวนัดกัน วางเที่ยวงานเป็นหมู่เราสิคนไรคู่ช้ำชีวีตั้งใจ คอยวันที่คนรักมาพาเราเที่ยวงานแล้วก็ผ่านวันงาน